สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องใหม่นะคะ ฟอร์ดปทุมธานี วันนี้เราก็อยู่กับ ฟอร์ด XL+ นะคะ ยกสูง CAB นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาท เราก็ได้ทำการตกแต่งให้ลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาชมชุดแต่งใกล้ๆนะคะ ว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XL+ CAB ยกสูงนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา วันนี้ก็ตกแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูใกล้ๆนะคะ ว่าเราแต่งอะไรลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ฟอร์ด นะคะ ตัวใหญ่ ถัดมานะคะก็จะเป็น ครอบไฟหน้านะคะ จะมีครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ป ทรงสูงนะคะ จะมีทรงสูงทรงเตี้ย ถ้าเน้นดูดุดัน ดูสไตล์แบบโหดๆ ก็แนะนำเป็นทรงสูงนะคะ ถัดมาด้าน ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ แม็กนะคะ แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ยางแม็กซีดนะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยางจะเป็นยาง เอ ที นะคะ วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดนะคะ สติกเกอร์นะคะ เราจะมีให้ลูกค้าเลือกประมาณ สี่สิบ กว่าลายนะคะ ขึ้นอยู่ความชอบของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าชอบลายแบบไหนนะคะ หรือลูกค้ามีลายในใจก็ส่งแบบให้ดูได้นะคะ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีเป็นกันชนหลังธรรมดา แล้วก็จะมีโรบาร์ เหล็ก แล้วก็มีราวหลังคานะคะ จะเป็นสี ดำด้านนะคะ เบ้านะคะ จะเป็นเบ้าฝา ฝาท้ายปลายดาบนะคะ จะมีแบบมีดาบแล้วก็ไม่มีดาบ คันนี้ติดกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ อยู่ด้านหลัง ก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ คันนี้จะเป็นคันสีบรอนซ์เงิน XL+ นะคะ จะมีสีแดง สีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สำหรับใครนะคะที่สนใจฟอร์ดอยู่ไม่ว่าจะดูเป็น CAB ยกสูง หรือว่ากระบะสี่ประตูนะคะ ก็สอบถามน้องใหม่ก่อนได้นะคะ ก็มีโปรโมชั่น มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเราก็มีให้ให้เลือกหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่ความชอบนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้น้องใหม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ